เผยข้อมูล OPPO Reno11 Pro ผ่านการรับรองจาก TDRA แล้ว เตรียมเปิดตัวแบบ Global เร็วๆนี้ ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา OPPO Reno11 Series ได้เปิดตัวที่ประเทศจีนไปแล้วนะครับ ล่าสุดในฝั่ง Global ก็มีความเคลื่อนไหวแล้วครับ โดยหลังจากที่ได้ผ่านการรับรองจาก TDRA ที่เป็นเหมือนกับกสทช ที่ UAE แล้ว โดยรุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองจาก TDRA เป็นรุ่น Reno 11 Pro ก่อนครับ ในรหัสโมเดลรุ่น CPS 2607 แต่สเปคต่างๆ ไม่ได้เผยออกมาจากเว็บไซต์นี้นะครับ แต่คาดว่าจะไม่แตกต่างจากโมเดลในจีนเท่าไหร่ครับ ส่วนสเปคของ OPPO Reno 11 Pro ที่จีนนั้นมีตั้งแต่การใช้หน้าจอแสดงผลโค้งเป็นแบบ OLED ขนาด 6.74 นิ้ว ความละเอียด 1.5K รองรับค่า refresh rate 120 Hz พร้อมด้วย 2160 Hz PWM dimming และ 240 Hz Touch Sampling Rate ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Plus Gen 1 ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,700 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ SuperVOOC ให้กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 890 เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ tele 2 เท่าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 709 ส่วนกล้องหน้าให้ไปที่ 32 ล้านพิกเซลครับ